ฟังด่วนกันเลยครับคุณผู้ชมอัปเดตและติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่3าสิงหาคมนี้ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีรายงานออกมาครับขเขมรบุกฐานไทยเรารอบกัดกลางดึกหวังที่จะฝ่าลวดหนามแต่ถูกฐานไทยเราเนี่ย ไล่ตะเพิดกลับไปเสียก,กอดซึ่งก็ไม่รู้มาด้วยเหตุผลอันใดนะครับเป็นการมาวางทุระเบิดหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเป็นการสอดแนมแต่ที่แน่ๆครับอัปเดตเรื่องราวล่าสุดออกมากับพื้นที่บ้านหนองจานนั้นยังเดือดไม่หยุดเพราะขมิ้นตอนนี้ออกมาโต้กลับไทยเราเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าจะไม่ยอมถอยจะไม่ยอมย้ายออกจากพื้นที่หนองจานโดยเด็ดขาดรวมไปถึงเรื่องของทางการทูตครับที่ไทยเราเองก็ยังถือว่าได้รับความไว้ื่อใจจากเวทีโลกโดยมาเข้าเรื่องกันก่นกอนเลยครับเริ่มจากสถานการณ์ตามแนวชายแดนของ ของไทยเรากันโกรธนะครับก็มีข้อมูลออกมามีรายงานออกมานะครับว่าทหารเขมรน,นั้นพยายามลักลอบเข้ามากะจะตัดรวดหนามของไทยเราอีกนะครับซึ่งเหมือนเขมรไม่รู้นะว่าด่านไทยเรานั้นแอบซุ่มดูด้วยกล้องในวิชันนะครับสามารถดูกลางคืนได้แบบชัดเจนแจม่มแจง้งว่ามีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างจากนั้นทหารไทยเราครับก็ได้มีการแสดงตัวและไล่ตะเพิดเนี่ยถอยกลับไปซึ่งเป็นการมาที่ ไม่เป็นผลดีนะครับการมาแบบนี้ของกรเมนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันกันตีแล้วว่าพยายามจะยั่วยุพยายามจะละเมิดอธิปไตยของไทยเราอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีการกั้นเขตแดนไปแล้วก็ตามแต่ในพื้นที่นี้เนี่ยไม่ปรากฏว่าอยู่ในพื้นที่ไหนนะครับไม่รู้ว่าเป็นภาคหนึ่งหรือว่าภาคสองนะ แต่ผมเองก็เชื่อว่าน่าจะเป็นภาคหนึ่งเพราะมันใกล้กับเขตชุมชนแล้วฐานขมินก็มีเยอะด้วยนะครับส่วนภาคที่2นั้นถ้าเกิดมาแม่ทัพเนี่ยก็อนุมัติไปแล้วว่าสอยได้ทันทีขมิ้นก็ไม่น่าจะก้าวล่วงเท่าไหร่แต่ว่าภาคหนึ่งเนี่ยเรายังไม่ได้มีคําสั่งที่เด็ดขาดแบบนั้นไปนะครับก็น่าจะเป็นภาคหนึ่งแหละที่ขมิ้นพยายามจะลักลอบเข้ามาตัดรั้วลดหนามของไทยเราซึ่งไม่รู้ว่าจะตัดไปทําอะไรนี่แหละครับคือสิ่งที่สงสัยอาจจะตัดแล้วหรือว่าจะพยายามเข้ามาเพื่อจะวางทุเบิดอันนี้ก็ถืือออว่่่่าาเเป็นนนนสิงงทีมมมมข้มไม้ไไดหกันน คือเอาทุกอย่างพยายามทําทุกอย่างเพื่อที่จะชนะและก็โยยุย่ยทหารไทยแล้วมันก็ยังมีข้อมูลที่ไม่เป็นทางการออกมาด้วยนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยเหมือนจะมีทหารของคำเหมนะครับใช้อาวุธปืนเล็กนะยิงแย่ไทยในช่วงห้าทุ่มทั้งที่จังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดศรีสะเกดอันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่เป็นทางการนะครับเป็นเพียงเรื่องเล่าจากปากต่อปากมาเท่านั้นอาจจะ ไม่ใช่เป็นการดิงใส่ไทยเราโดยตรงอาจจะเป็นการก่อกวนเพียงเท่านั้นและก็แน่นอนครับฝั่งของไทยเราเนี่ยยังคงติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องและก็มีการเฝ้าตามจุดตรวจการต่างๆซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดขมนล้ำมาจริงๆผมว่าไทยเราก็ไม่ยอมนะครับอย่างคลิปนี้คุณผู้ชมเห็นเลยครับก็เป็นฝั่งขมรนี่แหละที่มันลักลอบเข้ามาถ้าเกิดเข้ามาในฝั่งของเรานะเราสามารถกระทาได้ทันทีแต่ว่าพี่นานไทยเราเนี่ยสองกล้องในวิชันเห็นเสกอดนะครับก็เห็นความเคลื่อนไหวชัดเจนเลยนะพยายาม จะย่องเข้ามาซึ่งไม่รู้ว่าจะทําอะไรกันแน่ก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้ขเขมรเริ่มแข็งกล้าวมากขึ้นนะหลายๆพื้นที่เหมือนจะมีการตอบโต้แล้วฮุนเซนเนี่ยเดินทางไปจีนเอยเดินทางไปเวียดนามพยายามหาพารมิตรตลอดนะครับทั้งที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีพารมิตรที่จะเชื่อมด้วยแล้ว สวีเดนก็ไม่เอาด้วยหลายๆชาติเนี่ยก็ไม่เอาด้วยสหรัฐอเมริกาก็ไม่สนใจโดยยังมีรายงานออกมาล่าสุดเกี่ยวกับพื้นที่ภูมิะเขือของไทยเราด้วยครับหลังจากที่อินฟูของเ,อเม้น มีการโพสต์ร่วมเคารพทหารแน,แนวหน้าครับที่เป็นปุ๋ยไปก่อนหน้านี้อีกชื่อหนึ่งที่เขมเเรียกเนี่ยเป็นพนมทรอปนะครับภูพนมทรอปซึ่งก็มีการเคารพและก็มีการโพสต์ลงโซเชียลด้วยกลายเป็นตอนนี้ครับคนคขมเเองก็เริ่มตาสว่างมากขึ้นเริ่มที่จะเชื่อสื่อไทยของเรามากขึ้นหลังจากไทยเราเนี่ยรายงานแบบเต็มมิตเต็มหน่วยเหลือเกินนะครับว่าทหารไทยเข้ายึดภูมมะเขือได้เสร็จสับเป็น100%เอร์เซและกองทัพบกเนี่ยมีการเผยแพร่คลิปยุทธการที่ภูมะเขือจนนักจนนักข่าวที่อยู่ภายใตตุ้้นนนนนเซนเนี่ม่มมออากากรรรันนงไิ เลยครับมีการโพสต์ออกมาชี้แจงวิงวอนกัมบ,บูชาว่าให้เชื่อมั่นรัฐบาลและก็สมเด็จฮุนเซนเพียงเท่านั้นซึ่งจะเชื่ออะไรเลยครับเรามีหลักฐานชัดเจนแจ่มแจ้งขนาดนี้มีรูปมาไม่เว้นวันแต่ขมศเองลงรูปลงโพสตเก่าๆเนี่ยเยอะมากแล้วล่าสุดฝั่งของขมศก็เริ่มมีการปล่อยภาพคลิป,ปราสาตาควายออกมาเพื่อที่จะปลุกขวัญตอบโต้ภาพภูมิเขือดีไทยเรายึดเอาไว้ได้นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราทราบกันแล้วนะครับว่าภาษาตาควายนั้นขมศยังย,งยึดไว้ได้อยู่แต่ก็มีคนขมศเองที่สงสัยเหมือนกัันครบ ถ้าเกิดยึดได้เนี่ยทำไมปล่อยแต่ภาพประสาทตาควายครับไม่มีประสาทอื่นเลยทั้งตาเมืองทมตาเมือนโต๊ดแต่สิ่งที่อยากบอกก็คือในพื้นที่ประสาทตาควายนั้นเนี่ยเหตุผลที่เขมรสามารถยึดได้ก่อนเราครับก็เพราะว่าในช่วงก่อนที่จะถึงการโจมตี1วันการก่อนที่จะเปิดการปัะทะหนึ่งวันเนี่ยขมรเข้ามาเต็มมือดีเลยกับประสาทตาควายนะครับ<ๆ>เพราะเขารู้อยู่แล้วแหละ ว่าเขาจะเปิดเราก่อนเดี๋ยวประกอบกับทางขึ้นในฝั่งภาษาตาควายนั้นมันเป็นบันไดยอย่างดีครับซึ่งในช่วงปี2013นั้นยังเป็นทางเดินทางดินอยู่แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นบันไดยอย่างดีขณะที่ทางเข้าจากฝ่ายไทยก็ยังเป็น ธรรมชาติเดิมอยู่แต่ว่าขามนเปลี่ยนธรรมชาติเลยนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับดิชัดเจนว่าทำํำไมขมนถึงยึดปราสาทต,ตาคอยไว้ตั้งแต่วันแรกในการประดะ5วันแบบที่เรายังไม่ทันตั้งตัวเลยเพราะว่าในเส้นทางเนี่ยเขาเหมือนจะสบายกว่าเรานรในการเติมกําลังเอย่ยในการส่งสเสบียงแต่สถานการณ์ตอนนี้อยู่ใกล้ประชิดกันมากนะครับ ถ้าเกิดเปิดปั๊บเราก็พร้อมที่จะรูกคืบเข้าตีทันทีซึ่งก็ต้องรออบปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ถ้าถามถึงพื้นที่เราได้มาโอเคไหมก็เี๋ยว,ว่าโอเคมากนะครับหลายพื้นที่เนี่ยจากเมื่อก่อนที่เราเข้าไม่ได้เลยนะแต่ตอนนี้ผลักดันเขมรงตกภูในเวลาเพียงแค่5วันเท่านั้นก็เี๋ยว,ว่าสุดยอดแล้วนะครับเหลือไ่แค่ภาสาต,ตาควายที่มีรัฟที่สอเอง ก็ยังยืนยันว่าเป็นของไทยเราซึ่งเราไม่ยอมรับและเราจะเอาคืนอยู่ส่วนในเรื่องของหลักเขตแดนครับตอนนี้มันมีข้อสงสัยเกิดขึ้นอีกแล้วกับการที่ขมรเปิดภาพการไปชี้จุดออกมากับหลักเขตแดนที่อยู่ในป่าลึกนะครับแต่กลายเป็นว่าบางหลักเนี่ยกลับมีสภาพใหม่เอี่ยมอย่างน่าสงสัยปูนยังไม่แห้งสียังไม่แห้งเลยครับขมิไม่รู้ว่าทําขึ้นมาเองหรือเปล่านะสำหรับหลักหมุดเขตแดนนี้ซึ่งเป็นเกตดแดนไทยกัมพูชานะครับขมิก็มีการไปตรวจสอบแล้วก็โอ้โห หม่เอี่ยมเลยครับอย่างนี้คุณผู้ชมเห็นในภาพซึ่งมันหม่เอี่ยมแบบน่าสงสัยมากนะครับปกติหลักเขตแบบนี้เนี่ยในช่วงหน้าฝนมันก็จะมีตะไคร่นะ้ํามันจะมีความปนเปื้อนอะไรต่างๆนาะนาะผมไม่เชื่อว่าเขาเมรจะดูแลอย่างดีนะเพราะว่ามันไม่สนใจอยู่แล้วกับเรื่องของหลักเขตแดนมันจเจาอะไรเนี่ยมันก็พูดไปแบบมั่วไปเรื่อยโดยเฉพาะผู้นําอย่างฮุนเซนเนี่ยอยากได้ตรงไหนก็ชี้เอาชี้เอา มันไม่ใช่นะครับไทยเราก็เป็นประเทศมันจะมาชี้เอาแบบนี้ใช้อํานาจกับฝั่งไทยเราไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตจากกองทัพไทยเรานะครับว่ามันมีจริงหรือเปล่ากับหลักเขตแดนที่ใหม่เอี่ยมแบบนี้หรือว่าเขมินสร้างขึ้นใหม่รอความจริงกันนะครับแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะอัปเดตที่สุดเลยก็คือฮุนเซนกับพุนธมเนตตอนนี้ครับเดินสายทักทายพันธมิตรเป็นอย่างมากโดยเฉพาะลูกเนี่ยไปจีนพ่อไปเวียดนามครับซึ่งช่วงนี้สองพ่อลูกเนี่ยก็ขยันเร่งหาพันธมิตรจริงๆครับก็มีรายงานออกมานะ ว่าฮุนเซนนั้นน,ำนํำคณะผู้แทนระดับสูงของกัมพูชาครับเดินทางเยือนเวียดนามเพื่อเข้าร่วมงานลําลึกครบรอบ80ปี กับการปฏิวัติเดือนสิงหาคมและก็ประกาศอิสระภาพในรัฐเวียดนามเองส่งลูกไปจีนส่วนพ่อเนี่ยไปเวียดนามครับเพราะว่ากลัวเวียดนามเนี่ยจะเล่นงานเอาซึ่งตอนอยู่กับไทยก็เอาฝรั่งเศสเนี่ยเข้ามาช่วยตอนอยู่กับฝรั่งเศสครับก็เอาเวียดนามเข้ามาช่วยตอนอยู่กับเวียดนามก็เอาจีนเข้ามาช่วยครับแล้วตอนอยู่กับจีนก็ให้อเมริกาเนี่ยมาแทนถือว่าเป็นชาติที่คบไปได้จริงๆนะครับช่อฉนไปเรื่อย ตอนนี้ก็ดูเหมือนจะเร่งเครื่องเป็นพิเศษนะกับการหาปันมิตรน่าจะมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเท่าไหร่ต่อกันที่อีกเรื่องราวนึงครับเรียกว่าเป็นเรื่องที่เฉากันทั่วโลกแล้วขมิมนโดนอีกแล้วนะครับโดนยับเลยตอนนี้เวทีโลกเนี่ยสั์น่วมไม่ว่าจะเป็นชาติไหนเขาก็ไม่สนใจขมินเท่าไหร่ล่าสุดเนี่ยเฉาแล้วเฉาอีกครับกับเอกสารรับเปิดโปงหุนโตซึ่งเป็นหลานหุ่นเซนครับที่มีข่าวว่าพัวพันกับกระบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติโดยสื่อนี้เนี่ยเป็นสื่อของออสเตรเลียนะครับที่ออกมารายง กลางสารอสเตเดียว่าได้รับเอกสารลับของตํารวจกลางเนี่ยที่ระบ,บุชัดเจนว่าฮุนโต หลานชจยประเด็จการของฮุนเซนถูกสงสัยว่ามีเอี่ยวกับการค้ายาเสพติดแล้วก็ฟอกเงินระดับนานาชาติโดยรายละเอียดจากเอกสารนะครับตํารวจออสเตรเลียเนี่ยเก็บหลักฐานมากกว่า17ฉบับนะที่ชี้ว่าฮุนโตเป็นผู้ต้องสงสัยที่เกิดใหม่ในคดีค้ายาแล้วก็มีบทบาทเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทางการเงินในการลักลอบนําเข้ายาจากกัมพูชาสู่ออสเตรเลียโดยซุกซ่อนในสินค้านําเข้าซึ่งปฏิบัติการนี้ครับเชื่อมโยงกับขบวนการนําเข้าและก็ฟอกเงินโดยฮุนโตเองครับก็เคยรอดชีวิตจากเหตุยิงถล่มในกลุ่มพ แต่วันนี้เนี่ยชื่อของเขาถูกลากโยงกับเครือข่ายยาเสพติดท,ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียแปซิฟิกแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ตระกูลฮุนเซนถูกเชื่อมโยงกับคดีอาชญากรรมข้ามชาติตั้งแต่การฟอกเงินอาชญากรรมทางการเงินไปจนถึงการค้าม,มนุษย์เนี่ยเรียกว่าเป็นการทําลายผู้คนจํานวนมาหาศาลมากๆนะครับแต่ ฝั่งของมหาไทยกัมพูชาครับได้ออกมาปกป้องนายฮุนโตนะก็ได้กล่าวว่าการที่ออสเตรเลียออกสื่อมาแบบนี้ออกข่าวมาแบบนี้บริษัทของกัมพูชากําลังพิจารณาจะดาเนินคดีก,กับเจ้าหน้าที่รัฐของออสเตรเลีย นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลฮุนเซนที่ระยำรัฐอันดาานข้ามชาติไปเลยตามกระตอกับเรื่องราวสุดท้ายครับที่อยากจะพูดถึงกันเหลือเกินครับคุณผู้ชมกับบริเวณบุที่บ้านหนองจานก่อนหน้านี้เราก็ทราบกันดีนะครับว่าด่านไดเรายึดพุ้นี่ได้บางส่วนแล้วก็ประกาศกดไอาการศึกเป็นที่เรียบร้อยเพื่อป้องกันการประทะระหว่างสองมวลชนไทยกับเขมรแต่ก็ยังมีรายงานล่าสุดจากฝั่งเวียดนามครับที่ออกมาปฏิเสธย้ายชาวาเขมรพ้นบ้านหนองจานตามข้อเรียกร้องของไทยเราและก็ออกมาลั่นว่า พร้อมปกป้องพล,ลเมืองโอ้โหน่าจะต้องดวลกันอีกรอบหนึ่งเลยครับไม่ภาคหนึ่งก็ภาคสองแต่ผมคิดว่าภาคหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นการที่มวลชนมาเกี่ยวข้องเยอะหน่อยซึ่งมันก็ทําให้ลําบากในการทํางานแต่ได้ยากพอถ้าเกิดเราไปใช้ความรุนแรงกับชาวบ้านมันก็จะกลายเป็นว่าไม่ดีต่อสายตาชาวโลกซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตยมืนเจยครับของเขเมรเองก็มีการออกมาประทษษ้ว์ข้อเรียกร้องของไทยอย่างหนักแน่น ที่จะให้ชาวกัมพูชาในหมู่บ้านหนองจานนั้นได้ออกจากพื้นที่แล้วก็มีการย้ำนะว่าที่ดินและบ้านเดือนดังกล่าวนั้นเป็นของพลเมืองกัมพูชาอย่างถูกต้องและไม่สามารถยอมจำนวนได้เพราะแรงกดดันจากต่างชาตินี่เป็นสิ่งที่เขมรตอบโตออกมาครับหลังจากไทยเราเนี่ยบอกให้กัมพูชาย้ายออกภายใน2เดือนแล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้เลยครับเขมรจะไม่ยอมออกง่ายๆซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่าพระพักหนึ่งจะแก้ปัญหานี้ยังไงโดยเขมรก็ยังทิ้งท้ายนะครับว่าเจ้าหน้าที่เหล่านี้เนี่ยจะปกป้องชาวบ้านและกองกำลังทหารก็จะปกป้องพพวเเขาาระ นี่เป็นดีแดนของขเขมรโอ้โหสิ่งที่มันน่าด้านก็คือเส้นเขตีดแดนมันชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นสีฟ้าที่ใช้มาตราส่วน1ต่อ50,000หรือว่า เส้นสีแดงครับใช้มาตราส่วน1ต่อ2 0 0แสนยังไงขาเมนก็ลุกล้ำมาไม่ว่าจะใช้เส้นเขตแดนตรงไหนขาเมนก็เป็นฝ่ายลุกล้ำแต่ด้วยความหน้าด้านหน้าทนครับยังการันตีว่าจะไม่ออกจะอยู่ตรงนี้แล้วถ้าเกิดมาไล่พวกเขาออกเนี่ยกองกํลาลังทหารจะตอบโต้จะปกป้องอย่างแน่นอนก็ต้องดวลกันสักตั้งหนึ่งนะครับไม่ลองไม่รู้ว่าขามนจะโดนอะไรบ้างถ้าเกิดว่า มาเยมกับภาคหนึ่งหรือว่าเจอกับภาค2เนี่ยก็ไม่ง่ายแต่รับภาค2เราก็พร้อมที่จะปฏิบัติการทันทีเหมือนกันซึ่งเรื่องราวนี้ต้องรออบเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ บริเวณตามแนวชายแดนสี่จังหวัดภาคอีสานที่ยังดูเหมือนว่าจะมีความระอุอย่างต่อเนื่องเหมือนกันยังไงรออัปเดตติดตามความคืบหน้ากันได้เอาละในส่วนของคลิปนี้ครับผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย